เมียวเมียวเมียวมันนอน อุ้ยตอนนั้นมันนอนอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย
ทำห้องแบบนี้ให้มัน
ฮะ
มันถึงไม่ฝุ่นเยอะ
ทำห้องอย่างนี้เหรอ อ๋อ น่ารักอ่ะ ไอตัวเสือลายเสือ
ชื่อยองแยง
ตัวไหน
ตัวนอนลายเสือ
ลายเสือชื่อยองแยง
หรือยายา
ยองแยง
อาหารปลา2 2ครับ
ดาว ซื้ออาหารปลาสองเหรอ ใช่ ทีละนิด อุ้ย ปลาเขาไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
โยนให้มันทีเดียว
น้ำเราได้แล้ว อู้อู้อู้ เย้ นั่งตรงนี้ดีกว่า อะเร็ว ชื่อหยังก่อคะ
ปางอุ๋ง
ปาง โอ้ น้องปางอุ๋ง เฮ้ย โอ้ย ตอนนั้นเห็นยังตัวเล็กๆอยู่เลย
ไปให้อาหารปลา
<laughs> ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อ <coughs> ทำอะไร <laughs> เอ็งดาวบอกว่า ดีนะที่แต่งหน้าออกมา
เออ ดีนะที่แต่งหน้า ไม่ได้แค่กินข้าวนี่
โอ้ ปางอุ๋ง ขอด้วยหน่อยเร็ว ขอด้วยหน่อย
หนูก็โยนให้มันถึงตาหน่อยสิ
<laughs> ออกมาแบบสภาพไม่ได้แต่งหน้าเลย <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว
ค่ะด้วย
เอาไง เฮ้ย น่ารัก บ๊ายบาย